แป๊บนึงให้พี่เดินพี่ขาเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ บรรยากาศดีๆกำลังจะมาค่ะคุณพี่ค่ะ ผ่านได้ผ่านได้ผ่านได้คุณพี่มาเลย คุณพี่ไม่เอา ไม่เอาเราอยากให้ลูกค้าเดินจริงๆ โอเค สวัสดีค่ะโอ้ยทีนี้ลูกค้าน่ารักมากเลย ต้องบอกว่าเรากำลังจะไลฟ์สดกันนะ แต่ว่าลูกค้าที่เนี่ยกำลังเดินผ่านแล้วเขาแบบเกรงใจร้านอะเนาะ เราก็แบบรู้สึกเอ้ย ลูกค้าทำไมน่ารักขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยกวางพามาอยู่ที่ร้านของนี่ค่ะ Poppy Denim นะคะ เบอร์โทรเยอะแยะไม่ต้องไปดูมันนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคนขายกระจัดกระจายไปอยู่ที่ไหนแล้วนะคะ ยึดเบอร์นี้นะคะ 0928874499 0928874499 นะคะ ร้าน Poppy Denim นะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีการถามกับเจ้าของร้านนะว่าทำไมขายราคาถูกเขาก็บอกว่าตอนนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยได้รับผลกระทบเนื่องจากโควิด -19 ใช่ไหมคะ แม่ค้าเนี่ยผู้ประกอบการนะคะอยากจะมีส่วนช่วยนะคะในการนะคะลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ฟังแบบสโลแกนนี้นะเรารู้สึกเฮ้ยแม่ค้าน่ารักจังเลยทำไมเขาแบบอยากจะช่วยเหลือเราอะไรอย่างนี้นะคะ มาอุดหนุนได้เลยร้าน Poppy Denim นะคะ เพราะว่าเขาบอกเลยนะคะว่าปกติเนี่ยผ้านอกราคาแพงนะคะ ราคาจะส่งเนี่ยอยู่ที่เท่านี้ แต่วันนี้เนี่ยทุกแบบนะคะลดราคาพิเศษเพราะว่าช่วยเหลือผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับช่วงของภาวะโควิด -19 นะคะ ก็เป็นอันที่รู้กันนะคะ ว่าถ้าเกิดคุณมาซื้อสินค้าร้านนี้เนี่ยคุณจะได้ราคาน่ารักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหยิบขึ้นมาท่าดาวนี่มีสคริปต์ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นกระโปรงยีนสลาฟนะผ้านอกค่ะอย่างที่น้องให้ดูนะ ก็คือผ้าสลาฟเนี่ยมันจะเป็นผ้าเกรดดีเกรดพรีเมียมนะที่เขาบอกว่าตัดเสื้อผ้าแบรนด์ดังระดับโลกเลยละกันพูดอย่างนี้ละกันเนาะว่าเป็นเกรดเดียวกันนะคะ กับผ้าที่แบบอยู่ในห้างนะคะ แล้วก็ราคาหลาย ๆ พันนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยนะว่าตัวเนี่ยจะยาว 8 ชิ้นบวก 4 ชิ้นนะคะ ไซส์จะมีไซส์ S M L แล้วก็ XL นะคะ คือในหุ่นเนี่ยน่าจะเป็นไซส์ S นะเพราะเวลาน้องไปร้านไหนก็แล้วแต่เนี่ย pattern ที่โชว์ในหุ่นส่วนใหญ่เป็นไซส์ S เริ่มต้นนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าราคาปลีกเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ 250 บาทค่ะ แต่วันนี้เนี่ยราคาส่งนะคะแม่ค้าลดให้นะคะใจดีค่ะ เหลือราคาแค่ 200 บาท 200 บาทแล้วคุณได้ผ้าแบบนี้ อยากจะให้ดูเนื้อมากเลยนี่นะคะ มันจะเป็นผ้านอกอะ่ะ เวลายืดออกนะคะ เราจะกระชับเข้ามาเหมือนเดิมนี่ เวลาเราดึงออกปุ๊บเนี่ยปล่อยปุ๊บเนี่ยมันดีดตัวเข้าได้เอง อันนี้คือคุณสมบัติของผ้านอกนะคะ และถ้าเกิดสมมติคุณทำน้ำหกเนี่ย ถ้าเป็นผ้านอกมันจะมีความมัน มันจะมีความสัมผัสที่ดีนะน้ำมันจะไม่ซึมนะคะ มันจะกลิ้งออกนะ แต่ถ้าเป็นผ้าแบบเกรดแบบล่างๆนิดนึงอะสมมติคุณทำน้ำหกเนี่ย มันซึมเข้าเนื้อผ้าไวมากเลยนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าผ้านี้คือกันน้ำนะคะ ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าคุณสมบัติเขาจะมีความลื่น ยืดหยุ่นกระชับนะคะ แล้วก็ใส่นุ่มใส่สบายนะคะ ไม่บาดนะ ไม่บาดขา ไม่บาดน่องแน่นอนเลย และสีของเขาคือสวยมาก เพราะว่าเป็นยีนที่แบบว่าตัดเย็บ cutting นะคะ เล่นสีได้ดีจริง ๆนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยย้ำกันอีกทีราคาปลีกนะคะ 250 ราคาส่ง 200 นะก็ไปดูเอานะคะ มันมีหลายแบบบางทีพูดผิดบ้างเนี่ยอย่าถือสาเพราะของเขาเยอะขนาดนี้ใครจะไปรู้นะคะว่าเขาขายอะไรนะคะ แล้วก็มีกระโปรงยีนสครับนะคะ ผ้านอก 3 ส่วน ถ้าผ้านอก 3 ส่วนนะคะ น้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นนะคะที่ขายดีเพราะว่าราคามาแบบเนี้ยน่ารักน่ารักนะคะ ไม่ใช่จิ๊บจิ๊บนะคะ ก็คือมันจะมีไซส์ S M L แล้วก็ XL นะคะ ราคาปลีกนะคะ จะให้ 200 บาทนะ ถ้าเป็นราคาปลีกตัวเดียวซื้อได้มีแค่ 200 บาท ใส่เสื้อผ้าร้านนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณจะซื้อราคาส่งเนี่ย บอกเลยค่ะว่าให้แค่ 150 อันนี้เป็นราคาลดลงมาแล้วนะคะ ปรับให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าไปต่อเขาเยอะนะคะ พอแล้วนะคะ ส่วนนะคะเสื้อยีนผู้ชายนะคะ ก็จะมีไซส์นะคะ M L XL ราคาปลีกนะคะ ราคาปลีกที่ร้านเนี่ยก็จะให้อยู่ที่ 250 นะคะ ถ้าราคาส่งก็จะให้ 200 บาทนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยส่ง 3 ตัวขึ้นไปแล้วดูกระดุมนี่ให้ดูกระดุมเนี่ยอยากให้มาดูใกล้ๆ กระดุมคือแบบนี่ ปุ๊บ นี่เห็นไหมคะ เวลาแกะออกเนี่ยเห็นไหมคะ มันไม่แบบมันไม่อะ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 ไม่ใช่นะคะ คือมันปึ๊กปึ๊กปึ๊กไปเลย แล้วด้วยความที่เขาเป็นกระดุมมุกนะคะเขาก็จะทำให้เสื้อดูแพงนะคะ คือเราใส่เสื้อตัวละ 200 บาทนะคะ แต่ว่าคุณภาพนะคะ เทียบเท่าหลักพันได้เลย แล้วเวลาใส่ง่ายมากๆเลยเนี่ย คุณก็แบบแป๊กไปเลยนะคะ แล้วคือแบบว่ามันแบบใส่ดูสวยมากๆเลยนะคะ มันทำให้แบบดูเด่นนะคะ แล้วอันนี้ไม่ใช่กระดุมหลอกนะ อันนี้เนี่ยสามารถติดได้จริง ๆ กระเป๋าตรงนี้เนี่ยสามารถจะใส่นามบัตรก็ได้หรือว่าของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ปิดได้แพ็คได้นะคะ และเห็นไหมคะว่าแบบเขาก็จะมีแบบแต่งลายให้ด้วยนี่ ด้วยกระดุมมุกนะคะ สวยๆนะคะ รุ่นนี้นะคะอย่างที่น้องบอกไปแล้วนะคะ ว่าราคาปลีกอยู่ที่ 250 บาท ราคาส่ง 200 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจมาซื้อได้ร้านไหน Poppy Denim นะคะ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราก็ใส่ไว้ที่เดิมค่ะ แล้วรุ่นที่จะมาให้ดูต่อมานะคะนี่ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ3ส่วนนี่3ส่วนยีนนะคะโอ้ไม่รู้ว่าตัวแบบนี้นี่ใครจะใส่ได้นะคะตอนนี้เด็กประถมแล้วมาเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ แต่ว่าเขามี S M L X L ไงนี่ไงอย่างที่น้องบอกว่าส่วนใหญ่อะไซส์เวลาโชว์เนี่ยเขาจะเริ่มต้น pattern ด้วย S นะคะ เพื่อจะได้แบบเหมือนกับว่าแบบไม่เปลืองพื้นที่ไงแล้วส่วนใครจะเอา M L หรือ XL เนี่ยเดี๋ยวไปบอกหลังบ้านนะคะ เพราะว่าออเดอร์เยอะมากๆเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 130 บาท 130 บาทคุณดูเอาทุเรียนยังโลละ180 หมอนทองเพิ่งไปกินมา แต่ว่ากางเกงหนึ่งตัวใส่ได้ตั้งแต่ลูกเกิดจนลูกบวชนะคะ จนลูกแบบไปมีเมียนะคะ ลูกจนแบบเลี้ยงดูกลับมาเลี้ยงดูพ่อแม่กางเกงยีนตัวนี้ 130 บาทนะคะ ผ้ายังไม่พังเลยนะคะนี่ 130 บาทเป็นราคาเริ่มต้นและผ้าดีมากมาดูใกล้ๆนี่ คือขาเขาจะตัดแบบว่าน่ารักอะคือสมมตินะ คุณซื้อไปคุณไม่ชอบ มันยาวไปคุณเอากรรไกรปกติเลยตัดเลย ตัดได้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยคือเป็นความยาวที่แบบมันไม่ได้ strict ไงเพราะว่าเขาไม่ได้มีการแบบเย็บเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถตัดได้หรือถ้าใครไม่อยากตัดนะคะ ใส่แบบพับๆอย่างนี้ก็เท่เนี่ย ที่เขากำลังฮิตๆกันนะคะ หรือจะพับขึ้นไปอีกข้างหนึ่งเพื่อความแบบว่า นี่จับจับนี่เห็นไหมคะ สวย แล้วแต่คุณจะพับเลย อันนี้มัน create ได้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 130 บาท คือถูกมากเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยเห็นไหมน่ารักนะมันก็จะเป็นปัก อันนี้เป็นงานปักนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ใช่งานพลาสติก แล้วก็รีดพับนะ เป็นงานปักจริง ๆนะคะ ดอกแน่นๆ ดอกแดงๆขนาดนี้นะคะ ดอกไม่ทองด้วยนะคะ อันนี้เป็นดอกสีแดงนะคะ ซื้อได้นะคะ ต้องร้านนี้แหละอ่ะ แล้วก็จะมีนะอีกหลายแบบเลยที่จะมาให้ดูกันนะ เพราะว่าที่ร้านอ่ะ ราคาน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้กันด้วย รุ่นนี้นะคะนี่แทนแทนแทนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ส่งนะคะ ส่งนะคะ เดฟยีนผ้านอก 200 บาท คุณดู คุณดูนี่คือผ้านอก ปกติไม่รู้จับผ้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ เนื้อไม่ดีขนาดนี้อะแต่พอมาจับอันนี้จะรู้เลยนะคะว่ามันน่ารักมากแล้วเขาก็มีแบบว่าเฮ้ย เพิ่งเห็นอันเนี้ยว่าเขามีโลโก้ปั๊มนะร้านนี้ลงทุนมากเลยอ่ะนี่ป๊อปปี้เห็นไหมคะ คือถ้าแบบว่าใครอยากได้ความคุ้มค่าเนี่ย คุณต้องซื้อร้านนี้เลยนะ เพราะว่าทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมีโลโก้หมดเลย แล้วดูกระเป๋าดูตะเข็บ ดูตะเข็บนะ ต้องแหวกแล้วนะคะ งานนี้ต้องแหวกนะคะ นี่ไม่ได้แหวกลื้อเงินนะคะ ไม่ได้ลื้อเงินสามีนะคะ นี่แต่ว่าให้ดูถึงความปราณีตในการตัดเย็บนะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นผ้านอกนะคะ มีครบไซส์เลย S M L X L นะคะ หรือว่าจะมีนะคะ 34 ด้วย L อ่ะ ราคาปลีกจะอยู่ที่ 350 บาทนะ ถ้าเกิดเป็นราคาส่ง 200 แล้วอย่างนี้คุณจะซื้อปลีกหรือซื้อส่งไปดิฉันเนี่ย ซื้อราคาส่งนะคะ เพราะว่าแค่ 200 บาทเองคุณดูดิ มันน่ารักอะ่ะ แล้วคือแบบ 200 บาทมึงต้องทำป้ายถึงขนาดนี้นะคะ โอ้โห คือแบบดีมากอะ่ะ ลูกค้าดู นี่เห็นไหม มีหลายไซส์แล้วดูสิ การตัดเย็บของด้ายอะ่ะ คือแบบไม่เสียดายเงินนะ ถ้าซื้อร้านนี้คือไม่เสียดายเงินจริงๆนะลูกค้าจ๋า และถ้าเกิดว่าลูกค้าที่อยากจะได้นะคะ ราคาส่งนะคะ เดฟยีนะคะ160 บาทมีเหมือนกัน 160 บาทก็จะงานนะคะ ถูกลงมานิดนึงอันนี้ นี่ อันนี้นะคะ ราคาส่งนะจะอยู่ที่ 160 บาท ก็จะมีไซส์ S M L X L นี้จะเป็นผ้าไทยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นผ้าไทยนะคะ ก็จะเป็นราคาน่ารักเนอะคือบางครั้งเนี่ย เราจะซื้อไปขายอ่ะ เราไม่อยากขายราคาที่แบบรุนแรงใช่ไหมคะ เราอยากซื้อราคาแบบว่าน่ารักน่ารักไปปล่อยได้ง่ายๆเนี่ย160เนี่ยคุณไปขาย25 25เนี่ยคุณก็ได้กำไรเยอะมากเลยนะ ถ้าคุณซื้อ106แล้วไปปล่อย25เนี่ยคือแบบไปไวเลย แต่ว่าปกติเขาขายกัน29ขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อแบบไปปล่อยราคานี้อ่ะรับรองเลยนะคะ ว่าแบบมี100ตัวหมด100ตัวนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าส่ง106นะคะ ปลีกอยู่ที่250ค่ะ แล้วก็จะมีขาม้าด้วยนะขาม้า180อยู่ตรงไหน ขาม้าอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนี้นะคะ สับสนงงไปหมดแล้วนะคะอ่ะขาม้านะคะ ขาม้านี่เดี๋ยวดึงออกก่อนอันนี้อึ๊บ นี่ขาม้าเดี๋ยวขออนุญาตดึงออกมาเลยดีกว่าอุ้ยอันนี้นางแบบสวยมากเลยหน้าคล้ายเพื่อนดิฉันเลยอะ นี่ขาม้าอุ้ยขอโทษค่ะขาม้านี่นะคะ จะบอกว่ามันเหมือนจะเลิกฮิตไปแล้ว แต่รู้ป่าวว่าอีขาม้านี่ฆ่าไม่ตายนะฆ่ามาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2แล้วอ่ะเขาก็ใส่กันมาโดยตลอดคือมันจะมีช่วงที่ขาม้ากลับมาขากระดิ่งขากระบอกขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามีไอ้แบบเนี้ยครบทุกไซส์นะแล้วก็ครบทุกแบบนะดีมากๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวก็เทรนพวกกางเกงยีนอะไรเงี้ยมันกลับมาอยู่เรื่อยๆนะคะคือมันไม่เอาเทรนนะการใส่กางเกงขาม้าเนี่ยแล้วมันทำให้เราดูเป็นผู้หญิงแบบเปรี้ยวมีสไตล์ด้วยนะคะเขาก็แบบว่าใส่กันเยอะมากเลยนะอันนี้เท่าไหร่เนี่ยส่ง180 บาท ส่ง180 บาทคุณขาค่าให้มันตายไปเลย180 บาทค่าให้ม้าตายไปเลยนะคะปลีกอยู่ที่350คุ้มมากๆเลยนะคะนี่เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะใครที่แบบอยากจะได้นะคะเสื้อผ้าสวยๆนะคะนี่เราเรียกขาอะไรนะ ขากระบอก ขากระบอกนะคะนี่ขากระบอกส่งเท่าไหร่คะรุ่นนี้ ส่ง200คุณดูขากระบอกส่ง200นี่เอาตัวนี้ไปดูดีกว่านี่ เห็นไหม อุ๊ยน่ารักมากอ่ะ นี่แล้วเดี๋ยวอุ๊ยเดี๋ยวต้องเก็บนะเห็นไหมว่าผ้ามันหนักจนแบบว่าไอตัวหนีบนะคะรับน้ำหนักไม่ค่อยจะไหวนี่200 บาท200 บาทค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะอาหารในมือน่ากินมากเลย อันนี้นะคะส่ง200 บาทแล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์นะคะเราจะมีกิจกรรมสุดพิเศษเลยนะคะนั่นก็คือโปรโมชั่นนะคะลดกระหน่ำ summer sale เลยนะทุกวันอาทิตย์นะคะย้ำว่าทุกวันอาทิตย์เนี่ยมาได้เลยนะคะที่ร้าน Poppy Denim นะคะเขาจะมีสินค้านะคะราคาเริ่มต้นเซลล์เฉพาะวันอาทิตย์นะคะ100 เดียว100 เดียว100 เดียวนะคะก็ลองมาดูสิคุณอยากได้สินค้าอะไรนะคะเราจะยังไม่บอกใบ้นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่ามาแค่วันอาทิตย์นะคุณจะได้สินค้าราคาเริ่มต้น100 บาทถ้าเกิดว่าไม่ใช่วันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันทั่วไปคุณก็ได้ราคาส่งที่ลดลงมาจากราคาปกติที่เขาเคยส่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีจัดส่งออนไลน์อะไรอย่างนี้เนาะแล้วแต่นะคะลูกค้าก็เบอร์นี้เบอร์เดียวนะ092887อะไรเนี่ย4499รับรองเลยนะคะว่าเบอร์นี้เนี่ยโทรมานะคะบริการถึงใจนะแซ่บไปหลายวันเลยนะคะเพราะว่าจัดส่งเร็วส่งไวนะส่งแบบทันใจส่งแบบมีรับประกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าส่งไปแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดโดนกระทืบกล่องเนี่ยมาบอกร้านได้นะคะเดี๋ยวร้านเขาจะไปช่วยออกรายการให้นะคะเอาว่าใครสนใจอย่าลืมมาที่ร้านนี้นะคะพบกับเสื้อผ้าราคาน่ารักผ้านอกผ้า cutting ดีนะคะต้องมาที่นี่เลยค่ะกับร้าน Poppy Denim ค่ะบ๊ายบายจ้า
สวยจัง
ใช่ไหมคะ น่ารักจัง อันนี้นะคะกวางก็มาอยู่ที่ร้าน Poppy Denim นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะอยากจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่รู้สึกแบบชอบส่วนตัวเลยนะเพราะว่าทางร้านเนี่ยจุดเด่นเลยนะคะเป็นผ้าสลับนำเข้านะคะเป็นผ้านอกบางคนอาจจะงงเอ๊ะกางเกงยีนเนี่ยผ้าไทยกับผ้านอกต่างกันยังไงนะคะก็ต้องบอกว่าผ้าไทยเนี่ยมันก็จะใส่ดีนะแต่ว่าถ้าเป็นผ้านอกเนี่ย คือจะบอกว่าสีเนี่ยมันจะสดกว่านะคะ แล้วก็ความนุ่มความใส่สบายแล้วก็คุณภาพนะคะ มันจะแบบว่าเป็นอีกเกรดหนึ่งนะคะ แล้วก็ผ้านอกเนี่ยนะ ต้องบอกเลยว่าถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าความต่างเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้นี่ อย่างตัวผ้านอกเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นมีความกระชับนะคะ แล้วก็สีที่น้องกวางบอกว่ามันจะชัดกว่าสดกว่าเนี่ยมันทำให้การแต่งตัวเนี่ยง่ายแล้วก็ดูดีได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องคิดเยอะเนาะบางคนอาจจะเสียเวลาสำหรับการเลือกเสื้อผ้าก่อนไปทำงาน 3-5 นาทีใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะถ้าคุณมาที่ร้านนะคะ Poppy Denim เนี่ยคุณจะบอกเลยนะคะว่าอุ๊ยหยิบจับตัวไหนอะไรก็สวยอะเพราะว่าทาง Poppy Denim เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของนะคะคุณภาพสีแบบดีไซน์ รวมถึงนะคะไซส์เนี่ยก็มีให้เลือกตั้งแต่สาวที่แบบว่าผอมมากๆอย่างน้องกวางนะคะ แบบว่า XS อะไรอย่างนี้นะก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ แล้วก็จะมี S M L XL หรือมากกว่านั้นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเห็นไหมว่าทางร้านนะคะเขาก็จะมีแบบว่าแท็กให้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานที่มันมีคุณภาพเนี่ยหรือเป็นงานที่ดูแบบพรีเมียมไฮโซเนี่ยนะคะจำไว้เลยว่าจะต้องมีแท็กแบบนี้ แล้วทางร้านเนี่ยนะคะโลโก้สวยมากเลยนะคะ Poppy Denim Jeans นะคะ กระดุมนี่เห็นไหมว่ากระดุมนะคะ ก็จะมีการปั๊มแบรนด์ลงไป ไม่ใช่แบบว่าเป็นกระดุมทั่วๆไปนะคะ ปั๊มตาลงไปอย่างนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าเราได้ล้วงกระเป๋ากางเกงขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นเลยนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมันก็มีการสกรีนคำว่า Poppy Denim ค่ะ ก็คือมันจะมีแบบว่านี่เห็นไหมอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าแบรนด์เนี่ยมันดูพรีเมียมแบรนด์เนี่ยมันดูทรงพลังขึ้นนะคะ อย่างที่น้องกวางใส่วันนี้ ก็เลือกเป็นกระโปรงมานี่ไง แล้วซิปนะคะที่ร้านเนี่ยเป็นซิปอย่างดีคุณภาพดีด้วยนะ ขออนุญาตแกะละกันเพราะใส่ด้านใน นี่ค่ะ ซิปเนี่ยถ้าปกติซิปทั่วๆไปเนี่ยเวลาใส่อ่ะมันจะรูดลงมาใช่ป่ะคะแต่ซิปที่ร้าน Poppy Denim เนี่ยเวลาเรารูดขึ้นปุ๊บเนี่ยเรากดตัวล็อกเนี่ยล็อกลงมาได้เลยซิปไม่เลื่อนนะคะซิปไม่รูดลงนะคะนี่ แล้วดูสีของผ้า ดูความที่เขาเป็นผ้าสลับนำเข้านะคะ ขออนุญาตนะ เห็นไหมคะด้านในมันมีความยืดมันมีความกระชับนะคะ แต่ว่ามันยืดแล้วมันคืนตัวมันดีดตัวกลับนะ ก็คือแบบใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยมันจะมีทั้งกระโปรงแล้วก็กางเกงนะคะ มีความยาวให้เลือกแบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ ซึ่งคุณสามารถเข้ามาได้เลยที่ร้านนะคะ Poppy Denim นะคะจะอยู่ที่ชั้น1นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทางร้านเนี่ยเคลมเลยนะคะ ว่าเขารับสินค้าเนี่ยรับมาเองเลยนะคะ ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางนะ คือโดยหลาย ๆ ร้านเนี่ยถ้าเกิดเวลารับสินค้ามาเนี่ยมันมีการผ่านพ่อค้าคนกลางใช่ไหมคะทำให้ราคาของสินค้าเนี่ยแพงขึ้น แต่ร้านนี้นะคะ คุณสามารถซื้อสินค้านะคะเป็นผ้าสลับนำเข้าได้ในราคาหลักร้อยนะคะ เทียบเท่าแบบว่างานแบรนด์ high-end เลย เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมาเองทำเองไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้ใครที่ตอนนี้เนี่ยกำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ สามารถเพิ่มช่องทางรายได้ สมมติว่าน้องกวางอยากจะขายเสื้อผ้า น้องกวางไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า ไม่จำเป็นต้องเอาเงินมาลงจากร้านนะคะ เราสามารถที่จะยืมรูปของทางร้านเนี่ยไปโพสต์ขายตามโซเชียล คุณจะขายในไหนไทม์ไลน์ Facebook Instagram TikTok Twitter นะคะ ขายได้หมดเลยทุกช่องทาง แล้วเวลามีออเดอร์มาปุ๊บเนี่ย คุณแค่ฮัลโหลนะคะ มาสั่งกับทางร้าน ทางร้านก็จะมีบริการจัดส่งให้นะคะ โดยที่นะคะใช้ชื่อของผู้ส่งเนี่ยเป็นชื่อของเรา สมมุติว่าน้องกวางขายได้ 5 ตัวน้องกวางไลน์มาหาร้านเขาใช่ไหมคะ Poppy Danim เนี่ย แล้วมาสั่งออเดอร์ปุ๊บเนี่ย คนส่งน่ะคือร้านแต่ว่าส่งในนามตัวแทนน้องกวางนะคะ แล้วคุณภาพนะคะ คุ้มเกินราคาเพราะอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นเพียงแค่ 200 บาทนะเรายังไม่พอนะคะ เพราะว่าที่ร้านเนี่ยนอกจากความน่ารักในเรื่องของราคาแล้วนะ อยากจะบอกเลยค่ะว่าเป็นร้านเดียวนะคะ ที่ยินดีรับเคลมนะคะ ถ้าเกิดสินค้ามีปัญหาเนี่ยรับเปลี่ยนได้นะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนแล้วกันเนาะให้เปลี่ยนสินค้านะคะ แล้วก็นำสินค้าเนี่ยนะมาแบบว่าคืนได้เลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเรายังไม่รู้จักร้านนี้เลยทำยังไงอะฉันไม่กล้าจ่ายเงินฉันโดนอีมิจฉาชีพโกงไปเยอะแล้วนะคะ ช่วงนี้บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าที่ร้านเนี่ยยินดีให้เก็บเงินปลายทางได้เลย คุณรับสินค้ามาปุ๊บนะคะ คุณส่งเงินปั๊บแบบนี้เนี่ยโอเคได้เลยนะสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ากังวลใจในเรื่องของการแบบเจอมิจฉาชีพมาบ่อยๆเนอะอาจจะมีประสบการณ์ใช่ไหมคะมั่นใจร้านนี้ได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ หรือใครที่อยากเป็นพ่อค้ามือใหม่แม่ค้ามือใหม่นะคะ ไม่จำเป็น